เอาละครับ สวยแล้วครับ งานเข้าแล้วครับ งานนี้นะฮะ ไอซ์รัชนกโดนนะครับ ทางเพจนะฮะดัง นะเพจการป้องกันปราบปราม การพนันทางออนไลน์นะครับ เตรียมส่งหลักฐานไปให้พี่ศรี นะ ไปยุบพรรคก้าวไกลครับ เพราะว่านะไปหาเสียงผิดกฎหมายว่าหาเสียงปล่อยภาพยั่วยุนะครับผู้ชายอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะครับโอ้โห ปล่อยภาพยั่วยุปลุกอ่าปลุกใจเสือป่านะว่าง่ายๆนะครับ เนี่ย <coughs> มันมีข้อหานี้ด้วยนะ <laughs> เออมันมีข้อหานี้ด้วยนะอืมแอดมินก็เพิ่งรู้นะครับว่าการหาเสียงเนี่ยห้ามปล่อยภาพปลุกใจเสือป่า นะเออไม่งั้นมันผิดกฎหมาย เลือกตั้งโทษถึงยุบพรรคได้นะเนี่ย นะครับ เออ นะโอ้โห เห็นภาพแล้วก็แบบปลุกใจเสือป่า ปลุกปลุกปลุกไม่รู้ปลุกหรือหลับเลย <coughs> เย้ายวนเย้ายวน นะครับ ก็ ปรากฏว่านะ เนี่ย คนแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะไปโทษกฎหมายอีก หาว่ากฎหมายเนี่ย มันล้าหลัง <laughs> ต้องโพสเซ็กซี่เซ็กซี่ได้สิอย่างเงี้ยหรือเปล่า นะ เหมือนไอ้ประธานประธานรองประธานสภา นะมันก็ไปโทษกฎหมายหาว่ากฎหมายเนี่ยนะครับล้าหลังนะไปโพสเครื่องดื่ม อ่าอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็เหมือนกันมันจะยกเลิกกฎหมายให้หมดเลย มันจะเอาตามใจฉันกันหมดเลยแอดมินว่า นะ เออ <coughs> ยกเลิกกฎหมายให้หมด นะครับ นะกฎหมายอันไหนไม่พอใจไม่ถูกใจมันก็ยกเลิกให้หมด เออ ต่อไปเราก็จะได้เห็น การหาเสียงที่แบบว่าใส่ปฏิทินแม่โขงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะจากแจกปฏิทินสมัยก่อนนะสมัยก่อนมันจะมีปฏิทินแบบว่าวิวว่าวิวใช่ไหม อืม นะครับเวลาไปตาม <coughs> ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็จะเห็น ปฏิทินน้ำมันเครื่อง แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว นะครับไม่มีแล้ว เราก็จะได้เห็น ดาว ใส่ชุด ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก อะไรไปเต้นใน ติ๊กต็อก อะไรอย่างงี้ป่ะอืม นะเออมันก็มีผลในการเลือกตั้งนะ <laughs> นะครับว่าเห็นผู้หญิงสวยๆแล้วแบบแหมมันน่าเลือกจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เออปลุกใจเสือป่า นะ เออก็ไม่รู้ว่าจะโทษใครอีกแล้วครับตอนนี้นะเดี๋ยวก็โทษคนนั้นคนนี้อีกอืม คนพวกนี้ <coughs> เดี๋ยวก็บอกมีขบวนการ นะครับทางการเมือง มี ไอ โอ นะ ไอ้ขนาดประธานอ๋องยังโทษบอกมี ไอ โอ ทหารไปปั่นกระแสว่าอย่างนั้น เออาก็โทษ ไอ โอ ทหารไว้ก่อน นะครับ <laughs> ทหารชอบ <laughs> นะ ที่ฝั่งตัวเองเนี่ยโอ้โห ไอ โอ เพียบเลยใน Twitter เนี่ย ไอ โอ ในใครอยากเห็น ไอ โอ ส้มเนี่ยลองไปดูใน Twitter ในเพจข่าวสรยุทธ์ในเพจข่าวอะไรพวกเนี้ยเต็มไปหมด ไม่มีตัวตน เออาก็โทษ ไอ โอ ไว้ก่อน ตัวเองไม่เคยผิด <laughs> ยุบแล้วยุบอีกยุบต่อยุบไปเรื่อยๆครับพักนี้มีอะไรให้ยุบอีกเยอะแยะนะ ไม่คดีนั้นก็คดีนี้ไม่คดีนี้ก็คดีนั้นนะ มีแต่หาเรื่องหายุบตัวเองเนี่ย เออ คนแบบนี้จะมาบริหารประเทศนะครับ โอ้ย ถือว่าสังคมคนรุ่นใหม่ชอบนะบอกนี่ไงคนถึงอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคนรุ่นใหม่ชอบอะไรเงี้ยอืม
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ